รบกวนนะครับเลยต้องเดินทางไปแล้วต้องย้อนกลับมาใหม่ เดี๋ยวยังนึกว่าประชุมคณะรัฐมนตรี ไม่ใช่นะครับวันนี้แต่ว่ามีเรื่องสำคัญ พร้อมแล้วบอกนะครับ โอเคครับ การชี้แจงแถลงข่าวในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ข้อมูลข้อเท็จจริง ที่อาจจะถูกบิดเบือน ทำให้สังคมเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ เรื่องที่ว่านั้นก็คือเรื่องการเดินทางไป ปฏิบัติภารกิจไปร่วมประชุมในต่างประเทศของทั้งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและท่านรองนายกพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ ปรากฏว่า มีข้อมูลที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงไม่ว่าจะแพร่ในโซเชียลมีเดียหรือล่ำลือกันก็ตามนะครับซึ่งรัฐบาลนี้ มีเจตนารมณ์แน่วแน่ว่าเราพยายามที่จะ ลดการตอบโต้ หรือชี้แจงประเด็นที่เป็นนัยยะทางการเมือง ท่านนายกอยากให้เน้นถึงเรื่องของการทำงานและการขับเคลื่อนประเทศมากกว่า ที่ผ่านมาผู้เกี่ยวข้องทั้งทางการบินไทยก็ดีทั้งทางกลาโหมก็ดีเขาก็พยายามที่จะชี้แจงอธิบายความเรื่องนี้มาแล้ว แต่เข้าใจว่าคงเป็นการชี้แจงต่างเวลาต่างสถานที่กัน ก็อาจจะทำให้ข้อมูลไม่ได้ถูก <coughs> ผสมผสานให้เป็นก้อนเดียวกันเนื้อเดียวกันวันนี้ก็เลยจำเป็นต้องเชิญทั้งสองท่านนะครับคือท่านจรัมพร โชติกเสถียรท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทการบินไทยนะครับกับท่านพลตรีคงชีพ ตันตระวณิชโฆษกกระทรวงกลาโหมมาร่วมชี้แจงอธิบายความพร้อมกันแล้วก็ตอบคำถามที่ท่านสงสัยจะได้หมดปัญหาเรื่องนี้ไปสักทีนะครับเราจะได้มีสมาธิการทำงานไปข้างหน้า สาเหตุประการที่2ก็คือรัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความโปร่งใส เรื่องของการป้องกันการปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบเพราะฉะนั้นเมื่อมีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง มีการเผยแพร่ข้อมูลในโซเชียลมีเดียที่ผิดไปจากความเป็นจริง เราก็เกรงว่าพี่น้องประชาชนอาจจะรู้สึกผิดหวัง หรือผิดความคาดหวังที่ตั้งความหวังไว้กับรัฐบาลชุดนี้ซึ่งท่านได้เคยให้ความร่วมมือมาตั้งแต่วันที่เราเข้ามาทำหน้าที่ คือ 22 พฤษภาคม 2557 นั้นนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ต้องชี้แจงรายละเอียดกันวันนี้นะครับ ประการแรกที่อยากจะชี้แจงก็คือการเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติภารกิจของท่านนายกหรือท่านรองนายกก็ตามเนี่ย เรายึดถือระเบียบหลักเกณฑ์ของระเบียบสำนักนายกที่ว่าด้วยเรื่องพัสดุปี 2535 ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับระเบียบฉบับนี้เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม 2556 นะครับ แล้วก็การดำเนินการเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกัน เจ้าหน้าที่สำนักเลขานายกเนี่ยดำเนินการในกฎระเบียบหลักเกณฑ์แบบนี้ มาโดยตลอด หลักเกณฑ์ที่ว่านั้นเนี่ย มีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้ การจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐที่มีวงเงินเกิน 100,000 บาทนะครับจะต้องมีการประกาศราคากลาง แล้วก็มีการลงนำ เผยแพร่ให้ทราบโดยทั่วกันในเว็บไซต์ของหน่วยงานนั้นๆและเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางอันนี้คือระเบียบหลักเกณฑ์ที่ท่านจำเป็นต้องทราบนะครับ ประการที่2ในการเดินทางไปต่างประเทศนั้นเนี่ยวิธีการเดินทางโดยเครื่องบินมี3แบบด้วยกัน แบบที่1คือไปโดยแบบสายการบินพาณิชย์ หมายความว่านั่งปนกันไปกับผู้โดยสารอื่นๆซึ่งการจะเดินทางด้วยวิธีการแบบนี้หมายความว่าล็อกตารางเวลาของท่านจะต้องลงตัวพอดีนะถ้าท่านจะไปประชุมกับต่างประเทศเขาเนี่ยท่านจะต้องลงตัวเวลาพอดีต้องเผื่อการเดินทางยกตัวอย่างเช่นเดินทางไป อเมริกา จากเดิมที่เคยใช้เวลาหนึ่งอาจจะต้องบวกไปอีก7ชั่วโมง8ชั่วโมง10ชั่วโมงหรือบางไฟล์เนี่ยอาจจะบวกไปถึง19ชั่วโมงก็มี นะครับในการที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องในการที่จะลองรอเครื่องอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการอันแรกที่เราจะใช้ถ้ามันไม่ลงตัวด้วยประการทั้งปวง เวลาที่มีอยู่ ไม่ทันเวลาที่ไปประชุมต้องใช้เวลาในการเดินทางมากมีภารกิจสำคัญที่เมืองไทยก่อนจะเดินทางไปประชุมไม่สามารถจะเลื่อนการประชุมได้ลักษณะแบบนี้จะใช้วิธีการเดินทางโดย เครื่องบินพาณิชย์นะครับประการที่2เดินทางโดยสายการบินของ เครื่องบินทหาร ซึ่งก็ต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายประการเช่นจะต้องมีจุดแวะเติมน้ำมันกลางทาง จะต้องมีการขออนุญาตผ่านน่านฟ้า ที่สำคัญคือจุดแวะเติมน้ำมันก็ต้องมีการขออนุญาตเขาลง ในสนามบินต่างๆเพื่อจะขออนุญาตเกี่ยวกับการเดินทาง ประการสำคัญประการที่3ก็คือ ถ้าจะเดินทางโดยสายการบินทหารเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปประเทศที่อยู่ใกล้ๆประเทศคือรอบบ้านเรา พิสัยของเครื่องบินระยะทางในการบินคือส่วนสำคัญ บางทีมันไม่สามารถบินตรงถึงที่นั่นได้ก็ต้องแวะตามทางตลอดซึ่งก็เป็นปัจจัยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้นว่ามันจะต้องมีการขออนุญาตใช้พื้นที่ผ่านน่านฟ้าขออนุญาตลงเติมน้ำมันอาจจะไม่ทันช่วงเวลา ประการสุดท้ายเป็นตัวเลือกสุดท้ายถ้าท่านใช้แบบพาณิชย์ไม่ได้ใช้แบบเครื่องบินทหารไม่ได้ท่านต้องมาใช้ในแบบที่3คือเช่าเหมาลำตลอดระยะเวลาของรัฐบาลนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยเดินทางไปต่างประเทศหลายครั้งแต่จำเป็นต้องเช่าเหมาลำเพียงแค่2ครั้งเท่านั้น ครั้งที่1คือการเดินทางจากกรุงเทพไปมิลานประชุมเรื่องเศรษฐกิจเกี่ยวกับอาเซียนยุโรป ครั้งที่2คือการเดินทางไปรัสเซียไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปโซชิแล้วก็กลับเพื่อที่จะประชุมเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนกับสหพันธ์รัสเซีย มีแค่2ครั้ง กรณีของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรมีครั้งเดียวคือครั้งที่ผ่านมาท่านเดินทางไปฮาวาย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านี่คือวิธีสุดท้ายถ้าเราเลือกวิธีที่1และวิธีที่2แล้วไม่ได้จริงๆ ทีนี้ในรายละเอียดต่อไปเนี่ยก่อนที่ท่านจรัมพรจะชี้แจงในรายละเอียดหรือท่านคงชีพจะตอบคำถามหลังจากที่ท่านเคยชี้แจงแล้วหลายโอกาสเนี่ยผมอยากเรียนให้ท่านทราบเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่าไม่อยากให้คนไทย ตั้งประเด็นเฉพาะเรื่องตัวเลขอย่างเดียว อยากให้ท่านดูที่มาที่ไปของตัวเลขด้วยว่าตัวเลขนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรปัจจัยของมันในการคำนวณคืออะไร ตรงนี้ต่างหากที่จะทำให้สังคมเกิดความรู้สึกสบายใจแล้วก็ไว้วางใจสุดท้ายก่อนจะไปที่ท่านจรัมพรนะครับผมขออนุญาตอ้างอิงถึงหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้คุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นแล้ว ก็คือหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ที่ท่านลงเป็นภาพกราฟิกของท่านนายก ของท่านรองประวิตรและก็ของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ปรากฏว่าท่านใส่ตัวเลขครบทั้ง3ท่านนะครับแต่ก็มีภาษาอังกฤษเขียนกำกับไว้ว่าของท่านประยุทธ์กับท่านประวิตรนั้นเป็นราคากลางคำว่าราคากลางก็คือราคาที่แจ้งมาเป็นการประเมินเบื้องต้นก่อนที่จะเดินทาง แต่ของกรณีท่านยิ่งลักษณ์คือราคา total คือสุดท้ายแล้วในการเก็บ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบเทียบจะต้องเปรียบเทียบราคากลางต่อราคากลางหรือราคาสุดท้ายต่อราคาสุดท้ายซึ่งทางหนังสือพิมพ์เขาก็ชี้แจงมีเหตุผลว่าเขาก็ได้เขียนชัดเจนแล้วว่าราคาเบื้องต้นหรือราคากลาง ของท่านประยุทธ์กับท่านประวิตร แต่ของท่านยิ่งลักษณ์เป็นราคาสุดท้ายแต่ว่าบังเอิญในสังคมของเราเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ดูในรายละเอียดเราก็จะดูแต่ตัวเลขใหญ่ๆแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันโดยไม่ได้ดูว่าอะไรคือราคากลางอะไรคือราคาสุดท้ายซึ่งผมก็ได้เรียนข้อห่วงใยไปกับท่านท่านก็บอกว่าท่านตระหนักในข้อห่วงใยนี้แต่ก็ได้เขียนชัดเจนแล้วแต่ต่างฝ่ายต่างทราบซึ่งกันและกันว่าเราเป็นห่วงเรื่องอะไรก็เลยขออนุญาตมานำมาเล่าให้ท่านฟังว่า สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะนั้นในรายละเอียดการเดินทางการคิดค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวฟังจากท่านจรัมพรนะครับเชิญครับ
ครับในเรื่องของ การคิดค่าใช้จ่ายนะครับก็ในเมื่อมีความสนใจที่ใช้บริการ เช่าเหมาลำหรือที่เรียกว่าชาร์เตอร์แล้วนะครับ ทางการบินไทยเราก็มีกระบวนการในการเสนอบริการ อย่างเป็นระบบนะครับเช่นของการคำนวณราคานั้นเนี่ย หนึ่งคือเรื่องของการคำนวณราคาเรื่องของการจัดหาเครื่องบิน การจัดหานักบินจัดหาอาหาร ตามต้องการ จัดหาผู้บริการภาคพื้นในแต่ละเมืองที่ไปจอดนะครับรวมทั้งการขออนุญาตการบินเข้าผ่านน่านฟ้าแต่ละน่านฟ้าเป็นต้น ส่วนเรื่องสูตรของการคำนวณราคานั้นนะครับเราจะมีสูตรที่ชัดเจน และก็เหมือนกัน นะครับกับโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งรัฐบาลเนี่ยทุกรัฐบาลเนี่ยสูตรเป็นสูตรเดียวกันนะครับซึ่ง วิธีการคิดนั้นเนี่ย ในแต่ละเรื่องที่เรียนให้ทราบนะครับเราจะมีคนที่รับผิดชอบหลายๆคนเพราะฉะนั้นเราจะมีตารางหรือเป็นสเปรดชีตใหญ่ที่เราจะใส่ความต้องการไปเช่นไปกี่วันไปเมืองไหนบ้างไปกี่คนนะครับหยุดพักนานเท่าไหร่ตารางบินออกกี่โมง กลับกี่โมงต่อไปที่ไหนกี่โมงเป็นต้นนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นตัวแปรทั้งสิ้นเราจะต้องแจกข้อมูลต่างๆนี้ให้หน่วยงานประมาณเกือบ10หน่วยงานในการบินไทย ในแต่ละเที่ยวบินที่เป็นเช่าเหมาลำจะต้องคำนวณแบบนี้ทั้งสิ้นเมื่อคำนวณเสร็จแล้วทั้ง10หน่วยงานโดยประมาณนะครับก็ส่งกลับมาที่หน่วยงานกลางแล้วก็ประมวลแล้วก็ส่งราคานั้นเนี่ยนำเสนอให้กับ ผู้ที่ขอใช้บริการนะครับซึ่งในกรณีนี้ ที่เป็นของทางฝั่งรัฐบาลก็ใช้ระเบียบที่ ดำเนินการตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างนะครับของ กองคลังสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในปี 2556 นะครับที่ออกปี 2556 ซึ่งก็ให้มีการเปิดเผยราคา กลางเหล่านี้ทุกท่านก็จะเห็นในเว็บไซต์ของสน.ที่ชัดเจนนะครับอันนี้คือที่มาเพราะฉะนั้นอันนี้ท่านตรวจสอบได้ตารางมีหมดครับ แล้วก็สูตรต่างๆก็เป็นสูตรที่เราทำกันอยู่ทุกวันเป็นธุรกิจที่ทางเราให้บริการก็เหมือนกับสายการบินอื่นทั่วไปเรามีการแข่งขันกับสายการบินอื่นทั่วโลกเพราะฉะนั้นสูตรในการคำนวณนั้นเนี่ยกับตัวราคานั้นเนี่ยก็เป็นราคาที่สู้ได้นะครับสู้คนอื่นได้ แต่ทั้งหมดนั้น ค่าใช้จ่ายจะต่างกันตรงไหนครับจะอยู่ที่ตัวแปร กล่าวคือตัวแปรเช่นระยะทาง เมืองที่ไป นะครับตารางการบิน จำนวนผู้เดินทาง เมืองต่างๆเหล่านั้นเป็นเมืองที่เราไปบ่อยๆไหมมีเจ้าหน้าที่ที่การบินไทยอยู่หรือไม่นะครับคือถ้ามี ก็ง่ายหน่อยเพราะว่าเราก็มีเจ้าประจำในการดูแลเรื่องบริการภาคพื้นเรื่องเติมน้ำมันเรื่องโหลดอาหารนะครับคือถ้าไม่เคยไปคือถ้าเมืองแปลกๆหน่อยเราก็จะได้ราคาแบบที่ราคา เขาเรียกอะไร ราคาที่ walk in นะครับซึ่ง walk in จะค่อนข้างแพงเป็นต้นอันนี้มันก็อยู่ที่ตัวแปรนะครับ
โอเคผมขยายความท่านอีกนิดหนึ่งก็คือ ในการคำนวณ ค่าโดยสารหรือค่าเช่าเหมาลำที่ว่าเนี่ย รัฐบาลนี้ โพสต์ลงใน เว็บไซต์ตามที่ท่าน ได้พบในเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางก็ดีของสำนักนายกก็ดีเพราะว่าเราทำตามกฎหมายแล้วเรามีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่โปร่งใส ที่ผ่านมาไม่เคยมีการโพสต์นะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถตรวจสอบได้ ประการที่สองจำนวนตัวเลขเนี่ย ท่านจะดูแต่ตัวเลขมากน้อยอย่างเดียวไม่ได้ท่านจะต้องดูว่าระยะทางในการบินเนี่ยมันใกล้หรือไกล ไปในเมืองที่เขาเคยบินหรือไม่ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างกรณีที่มีคนยกตัวอย่างเรื่องค่าอาหาร บินจากไทยไปรัสเซียคิดค่าอาหารราคามาตรฐานของเมืองไทย แต่ถ้าท่านไปอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วท่านจะบินไปโซชิเนี่ย แม้ว่าท่านจะกินอาหารไทยมันก็ไม่คิดราคาไทยให้ท่าน ราคาอาหารก็ต้องเป็นราคาของที่นู่นอย่างนี้เป็นต้นตัวเลขมันจึงมีความแตกต่างเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่ กินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นตามจริง การคำนวณในเบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะคำนวณตามเมนูที่มีอยู่ ในจำนวนเมนูราคาที่สูงสุดของแต่ละเมนูแต่ในการปฏิบัติจริงไม่ได้หมายความว่าคนที่ไปจะต้องไปกินในเมนูสูงสุดเขาอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็ได้เขาอาจจะกินอาหารปกติก็ได้กินแค่ไหนเขาก็มาเรียกเก็บเงินเท่านั้นเพราะฉะนั้นราคาที่ ขึ้นเว็บไซต์เอาไว้กับราคาที่จะเก็บจริงในวันข้างหน้าเนี่ยจะถูกลดราคาลงมาอีกนะครับอันนี้คือเรื่องที่อยากเรียนเพิ่มเติมเป็นประการแรก ประการที่สองท่านนายกยืนยันเสมอว่าเมื่อเราเข้ามาต้องการทำทุกอย่างให้โปร่งใส เราเองก็พร้อมรับการตรวจสอบซึ่งณขณะนี้ก็มีหน่วยงานที่เข้ามาขอข้อมูลสำหรับการตรวจสอบแล้ว รัฐบาลไม่ได้ปิดกั้นแต่ประการใดยินดีให้มีการตรวจสอบนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนๆที่จะเดินทางไปประชุมแบบนี้ก็ใช้กฎกติกาเดียวกันไม่เคยมาสร้างกฎกติกาใหม่ในสมัยรัฐบาลนี้ เคยทำในสมัยรัฐบาลในอดีตจะผ่านมากี่ท่านนายกก็แบบนี้เพียงแต่การโพสต์ราคากลางลงไปในเว็บไซต์ที่ผมว่าเนี่ยได้เริ่มสตาร์ทหรือเริ่มเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ 11 สิงหาคม 2556 แล้วในสมัยรัฐบาลนี้ เราก็ดำเนินการอย่างนั้นมาโดยตลอด ส่วนก่อนหน้านี้รัฐบาลเข้ามา 22 พฤษภาคม 57 ระเบียบนี้ใช้ตั้งแต่ 11 สิงหา 56 ทำไมเขาไม่โพสต์ท่านต้องไปติดต่อตรวจสอบเอาเองนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่โพสต์เขามีการเลื่อนอะไรกันออกไปหรือเปล่ายังไงผมตอบท่านไม่ได้ อันนี้คือประการสำคัญ มีคำถามที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความจำเป็น หลายคนบอกว่ามีเห็นรายชื่อของคนที่เดินทางไปในคณะ ก็ทราบจากท่านจรัมพรว่า ทางการบินไทยได้แจ้งความดำเนินคดีแล้ว กับผู้ที่กระทำผิดแบบนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดต่อไปเขาแจ้งความในกรณีใด 1 ข้อมูลที่ปล่อยออกไปเป็นข้อมูลเท็จ 2 การนำข้อมูลออกไปปล่อยก็ถือว่าผิดระเบียบผิดหลักเกณฑ์ผิดข้อกฎหมายที่ทางการบินไทยเขามีอยู่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับก็คิดว่าครบถ้วนในส่วนของท่านอยากถามอะไรเพิ่มเติมกับทางกลาโหมไหมครับ เชิญได้เลยนะครับยินดีตอบคำถามทั้งหมดทุกอย่าง
ครับ
ใจเย็นๆแล้วอ่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อกี้โฆษกเองเนี่ยบอกว่าราคาที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยเป็นราคากลางที่ถูกประกาศขึ้น ตอนนี้อยากรู้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยราคาที่จ่ายและเบ็ดเสร็จตอนนี้เนี่ยครับมันเป็นจำนวนเท่าไหร่
ราคาที่จ่ายเบ็ดเสร็จจะรู้ประมาณ 2 เดือนหลังจากบินนะครับเพราะต้องรอเรียกเก็บมาจากทางฝั่งฮาวายและทางส่วนต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องขั้นตอนปกติของการเช่าเหมาเราที่เราทำกับทางภาครัฐซึ่งเราจ่ายตามจริงเพราะเราต้องรอตัวบินได้เก็บตามจริงนะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมครับได้มีโอกาสเรียนสอบถามท่านเลขาพลเอกวิลาศอรุณศรี <coughs> ท่านบอกว่าในสมัยที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งเลขาเนี่ยท่านยังเพิ่งเซ็นเรียกเก็บเงินกรณีท่านยิ่งลักษณ์เดินทางไปต่างประเทศเลย เพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่จะรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าใช้ไปเท่าไหร่เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาไม่ได้มีการเตะถ่วงแต่ประการใดเหมือนตัวอย่างที่ผมได้ยกเมื่อสักครู่ เชิญครับพงดล โอเค
คิดยังไง ถูกมองเปรียบเทียบรัฐบาลนี้กับรัฐบาลที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีการเปรียบเทียบอย่างเห็นชัดเจนนะคะ
เปรียบเทียบกรณีไหนครับ
กรณีนี้นะคะกับรัฐบาลนี้กับรัฐบาลที่ผ่านมา
ก็นี่ครับนี่คือเหตุจำเป็นที่เราต้องมาแถลงข่าววันนี้เพราะประการที่หนึ่งข้อเปรียบเทียบที่ว่านั้นนะ ในโซเชียลมีเดียบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง ในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เขาเขียนชัดเจนแต่โดยวิสัยคนไทยบางทีอ่านแต่ตัวเลขกลมๆใหญ่ๆไม่ได้ดูในรายละเอียดจึงต้องมาเรียนให้ท่านทราบว่าราคาของท่านนายกรัฐมนตรีกับของท่านพลเอกประวิตรที่ไปลงในหนังสือพิมพ์นั้นคือราคากลางคือราคาเบื้องต้นที่เขาประมาณการก่อนเดินทาง แต่หลังจากเดินทางเสร็จแล้วเขาจะมาเรียกเก็บราคาทีหลังเนี่ยจะเป็นราคาที่ต่ำลงมากว่านี้ส่วนต่ำลงมาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวทางการบินไทยชี้แจงรายละเอียดได้แต่ของกรณีของท่านยิ่งลักษณ์เป็นราคาสุดท้ายแล้วที่เขาเรียกเก็บไม่ใช่ราคากลาง
ผมขออนุญาตยืนยันนะครับว่าราคาที่ให้กับทุกรัฐบาลนั้นเนี่ยสูตรนี้มันก็สูตรเดียวกัน ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานที่เราให้บริการกับ ลูกค้าเราในทุกๆในทุกๆยุคครับ
ถามทางท่านจารย์พรครับคือว่าตัวที่ท่านบอกว่าตัวแปรเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการเดินทางไปประเทศต่างๆหรือว่าการ walk in เข้าไปอย่างเคสของท่านรองประวิตรฮะถือว่าเป็นเคสต้อง walk in หรือว่าเป็นเคสที่เรามีประจำอยู่แล้วฮะการเดินทางไปฮาวาย
Walk in ขากลับครับ ขากลับเป็นของฮาวายเราไม่เคยบิน ก็ไม่ให้เจ้าประจำครับ
นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็คืออาจจะแตกต่างอาจจะมีคล้ายๆว่าเหมือนอาจจะไม่มีเจ้าประจำเลยค่าใช้จ่ายอาจจะเพิ่มขึ้นคิดอย่างนั้นได้ไหมฮะ
แต่คิดว่าราคากลางได้ทราบแล้วแล้วก็ครอบคลุมไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ท่านจรัมพรครับท่านมีการพูดถึงตัวแปรหลาย ๆ ตัวครับทีนี้เรื่องของราคาเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นราคาเป็นเรื่องของตัวแปรด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นสิครับเป็นครับ
แล้วเวลาค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคิดคำนวณจากราคาน้ำมัน
ตามจริงครับ
หรือว่าค่าใช้จ่ายจริงใช่ไหมครับ
ตามจริงครับ
ในวันที่บินคิดราคาน้ำมันในวันที่บินใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่อยู่บอกว่าระเบียบที่ต้องโพสต์ราคากลางเนี่ยฮะตั้งแต่ 11 สิงหา 56
มันเป็นไปตามกฎหมายของปปช.ตามหนังสือกระทรวงการคลัง ลงวันที่ 17 กันยายน 2556 แต่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 11 สิงหา 2556 คือย้อนหลังมานิดหนึ่ง
การที่รัฐบาลก่อนหน้าไม่โพสต์เราจะไปตามดูไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่ เผยแพร่ข้อมูล
ต้องไปถามท่านว่าท่านมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่อย่างไร
ในส่วนรัฐบาลนี้ฮะจะไปตามดูว่าเป็นการขัดระเบียบ
ก็เท่าที่ทราบเบื้องต้นเขามีการขอยกเว้นไปยัง กวพ.ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ว่าด้วยเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ ทางกวพ.เขาก็มีการท้วงติงมาอธิบายความกันแล้วว่าในงวดต่อไปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรายงานชี้แจงให้ชัดเจนนะซึ่งเขาก็มีรายละเอียดชี้แจงไปแต่เนี้ยผมยกตัวอย่างให้ดูว่าเราทำเนี่ยเราทำโปร่งใสเราจึงโพสต์แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าที่ท่านไม่โพสต์ไม่ใช่ท่านไม่โปร่งใสไม่ใช่ไม่ได้บอกแบบนั้นแต่ท่านอาจจะมีหลักเกณฑ์ท่านอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเมืองในการเดินทางจนทำให้การคำนวณราคากลางออกมาไม่ทันกับที่จะโพสต์ก็เป็นได้ ไม่ได้ต่อว่าท่านแบบนั้นท่านต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับ สุดท้ายเลยที่อยากฝากก็คือเรื่องกรณีของอดีตท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่ออกมาให้ข้อมูลทำนองเปรียบเทียบว่าเนี่ยลองไปดูสมัยรัฐบาลนั้นรัฐบาลนี้รัฐบาลโน้นใช้ค่าใช้จ่ายที่ต่างกันเนี่ยเมื่อได้ฟังการชี้แจงแบบนี้แล้วผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจนะครับว่าข้อเท็จจริงของการเดินทางการใช้จ่ายนั้นเป็นไปด้วยความโปร่งใสตามระเบียบที่มีอยู่เป็นมาตรฐานเดียวกันตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันเพิ่มพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเราโพสต์ข้อมูลราคากลางลงไปด้วยตามระเบียบและหลักเกณฑ์ส่วนใครไม่โพสต์ท่านอาจจะมีเหตุจำเป็นก็ต้องว่ากันไปตามเหตุจำเป็นอย่างนั้น
ขอขยายความเพิ่มเติมนิดนึงครับที่ทางการบินไทยเองเนี่ยจะไปได้ดำเนินการไปแจ้งความแล้วบอกว่าเอกสารที่ถูกเผยแพร่มาเนี่ยมันผิดจากข้อเท็จจริงโดยข้อเท็จจริงและเอกสารมันแตกต่างจากที่ถูกเผยแพร่ยังไงบ้างครับ
คือเอกสารที่พูดถึงนะครับเป็นเอกสารรายชื่อของผู้โดยสารนะครับ ซึ่ง ที่มานั้นเนี่ยที่เราไปแจ้งความก็คือว่า ถ้าที่มาจากการบินไทยเพราะเอกสารเนี่ยเราแจ้งได้จากทางฝั่งเราไปยังคู่ค้าเรานะครับก็ไม่รู้ว่า มันลีกไปจากทางไหนแต่ถ้าหลุดจากฝั่งการบินไทยนี่ผิดระเบียบวินัยดังนั้นคือถึงต้องดำเนินการแต่เท่าที่ทราบแน่นอนก็คืออันนั้นเป็นเอกสารในเบื้องต้นซึ่งไม่ตรงกับ การเดินทางจริงดังนั้นใครที่เอาเอกสารนั้นไปเปิดเผยแล้วก็บอกว่านี่คือลิสต์ของผู้โดยสารจริงมันไม่จริงไงครับ
ท่านผมตอบขยายความเมื่อกี้น้องน่าจะถามว่าแล้วจริงๆเนี่ยมีใครเดินทางบ้างใช่ไหมจุดประสงค์คือถามอย่างนั้นนะต้องอธิบายแบบนี้ว่าที่เขาไปแจ้งความนี่หนึ่งคือไม่ใช่เอกสารจริงรายชื่อไม่ตรงกับความเป็นจริงสองระเบียบหลักเกณฑ์เอาไปเปิดเผยไม่ได้ ทำไมถึงเปิดเผยไม่ได้เพราะมันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองของลูกค้ากับการบินไทยเขาอยู่จึงไม่สามารถเปิดเผยท่านดูได้แต่ณขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบเขาขอไปแล้วแล้วเราก็ให้เขาไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้ปิดบังแต่เอามาเปิดให้ท่านดูไม่ได้ด้วยกฎกติการะเบียบหลักเกณฑ์มันมีอยู่
แล้วพอมีความคืบหน้าไหมครับว่าเอกสารนี้มันหลุดมาได้ไง
ยังครับเพราะเพิ่งแจ้งความ ครับ
ท่านอุตส่าห์มานั่งแล้วถามท่านสักหน่อยเถอะ
รายชื่อที่ไปทั้ง 40 รายชื่อเนี่ยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่จะไป แต่ทั้ง 40 รายชื่อคือบุคคลที่เราเตรียมจะเดินทางไปไหมครับ
เตรียมเดินทางไปไหมหมายความว่า
การเตรียมการที่จะไปเนี่ยคือบุคคลทั้ง 40 รายชื่อเนี่ยจะเตรียมที่จะเดินทางไปร่วมคณะนี้ใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องของกลาโหมโดยตรงท่านตอบหน่อยว่าสิ่งที่เปิดเผยออกมาเนี่ยมันใช่เตรียมไหมเตรียมในใจแล้วมันตรงกับในใจไหม
ไม่ทราบ
อย่างตอนช่อง 5เขาก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าเดิมทีที่เขาจะจัดให้คุณชลรัศมีใช่ไหมที่ว่าที่สงสัยกันเนี่ยไปใช่ไหมฮะ เพราะว่าเดิมทีเห็นว่าคุณชลรัศมีนี่ทำรายการเดินหน้าประเทศไทยดูแลเรื่องของ ICAO IUU เรื่องของการค้ามนุษย์อยู่นะครับทีนี้พอช่อง 5 เมื่อวานช่อง 5 ก็เพิ่งแถลงข่าวไปนะครับช่อง 5 ก็เห็นว่าถ้าไปเนี่ยมันจะต้องเสียเวลาไป2วันซึ่ง คุณชลรัศมีจัดรายการสดเขาหาคนจัดไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องของช่อง 5 นะครับจะจัดใครไปก็แล้วแต่แต่ปกติกลาโหมจะร้องขอไปว่าขอให้มีช่างภาพคนหนึ่ง ผู้สื่อข่าวคนหนึ่งไปกับเราเขาจะจัดใครก็แล้วแต่เขาจะหมุนเวียนเขาจะอะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่เขานะครับ
มีอีกไหมครับ ถ้าไม่มีผมถือว่านี่คือการชี้แจงรอบสุดท้าย แล้วท่านต้องช่วยผมในการสยบข่าวลือ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บั่นทอนต่อความรู้สึกของผู้ที่ตั้งใจทำงาน เราเข้ามาด้วยการแก้ไขปัญหาของประเทศ วันหนึ่งมีคนบิดเบือนอาจจะส่งผลให้พี่น้องประชาชนรู้สึกผิดหวังกับรัฐบาลเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับท่านแล้วเราคาดหวังว่าท่านในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนที่คำนึงถึงเรื่องของบ้านเมืองเหมือนเช่นเดียวกับรัฐบาลคำนึงก็คงจะช่วยกันทำให้สิ่งต่างๆมันดำเนินต่อไปได้นะครับ มีท่านใดอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีผมจบเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ